มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าการใช้บอท AI มันใช้ยังไง แล้วมันดียังไง แล้วก็ใช้ยากไหมครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปนี้นะครับ ก็เงื่อนไขการใช้คำสั่งบอทก็คือจะต้องเป็น VIP นะ จะต้องเป็น VIP แล้วก็ ถ้าจะไปเที่ยวคนเดียวอย่างเงี้ยตัวโดดๆอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถตี้ได้เนาะ เวลาเราบอทเนี่ยเราจะปาร์ตี้กันเนี่ยลูกตี้จะต้องเป็น VIP ทั้งหมดนะครับถึงจะบอทได้คำสั่งทุกคำสั่งของ VIP อ่ะที่มันเป็นคำสั่งพิเศษในพวกวาร์ปพวกบอท ล่าสร้อยอะไรในพวกเนี้ย จะต้องเป็น VIP ทั้งหมดนะครับของลูกตี้ถ้ามีลูกตี้เข้ามาแจมด้วยถ้ามีลูกตี้มาตี้ด้วย ก็ต้องเป็น VIP ทั้งหมดนะครับถึงจะใช้คำสั่งได้แล้วก็คำสั่งพวกเนี้ยจะไม่สามารถวาร์ปใน map กิจกรรม ทุกกิจกรรมได้เนาะ อันนี้ต้องแจ้งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ID VIP มันดียังไงก็คือ มันสามารถขายของเองได้ เติมเลือดเองได้ ใส่ตาเองได้ถ้าเกิดมันมีตานะถ้าเกิดมีตาคูณอยู่ในตัวมันจะสามารถ ใส่ตาเองได้ เนาะ จะประมาณนั้นแล้วก็ วิธีการใช้เนี่ย ง่ายๆเลยเราก็เปิดเกมมาเข้าเกมปกติเข้าปาร์ตี้ให้มันเรียบร้อย เข้าปาร์ตี้ให้เรียบร้อยแล้วจากนั้นก็ ตรง skill เนี่ยครับช่อง skill เนี่ยของคนจะต้องใส่ F1 ของคุณจะต้องใส่ F2 นะครับ ของคนใส่ F1 ของคุณใส่ F2 เนี่ยอย่างที่ผมตั้งเนี่ยอันนี้เป็นของผมอันนี้เป็นของขุนพลเนาะ นะครับอันนี้ก็เหมือนกัน จะต้องเป็น skill ที่มัน combo ได้ ถึงจะ โดดพร้อมกันเนาะอันนี้ของคนนะ ของคนนะใส่ เอาของคุณมาใส่ เอาคุณมาใส่ F2 ของคนมาใส่ F1 จะต้องเป็น skill ที่ combo ได้นะครับ ผมใส่อันนี้แล้วกัน จากนั้นเมื่อเราเซตค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็มาตรง จุด ที่ผมใช้คาไว้อยู่เดี๋ยวนะครับ เราก็มายืนตรงจุดที่ NPC เดินไปเดินมา NPC เกิดนั่นแหละเราก็มายืนตรงนี้ จากนั้นก็ใช้คำสั่งครับ เราก็พิมพ์คำสั่งไปว่า bot NPC ถ้าพิมพ์คำสั่งคำว่า bot NPC เฉยๆไม่มีเลขหนึ่งตามหลังเนี่ย มันจะเป็นการบอทที่จะไม่ขายของพวกที่ไม่ใช่ยาไอ้พวกที่เติม HP ทั้งหลายเนี่ย มันจะขายเฉพาะไอ้พวกนี้แต่ไอ้พวกพรมเอยไม้เอยแร่เอยอะไรที่มันไม่ใช่ยาครับมันจะไม่ขาย แล้วก็จะต้องเป็นของที่มันครบกองก็คือครบ50ชิ้นมันถึงจะขายนะครับ ถ้าเกิดเราจะให้มันขายทั้งหมดแล้วคือเราต้องเว้นวรรคพิมพ์บอท NPC เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วย1ตามด้วย1ก็คือขายทุกอย่างที่ครบกองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแร่เป็นพรมที่มันครบกองอ่ะคือมันจะขายเลยนะครับ ต้องระวังกันด้วยเวลาใช้เนาะ พอเราพร้อมแล้วเราก็กดใช้เลยครับ เนี่ย ก็จะอย่างนี้ครับ เวลาเราใช้คำสั่ง VIP เราใช้คำสั่งเนี้ยคำสั่งบอทเนี่ย คือเราสามารถออกเกมได้เลยครับ ไม่ต้อง on จอก็ได้นะ บางคนที่แบบไม่มีเวลาอยากบอทเฟซบอทไม่เป็นอะไรเงี้ยบอท EX บอท Quest ก็ยังบอทได้ปกตินะ แต่สำหรับคนที่แบบมันยุ่งยาก ใช้ตัวนี้ได้ครับ เนี่ยครับ อย่างเช่นผมปิดลูกตี้อ่ะผมปิดไปเลย ลูกตี้ยังทำงานนะครับ ลูกตี้จะยังไม่ได้ปิดออกจากเซิร์ฟนะจะสังเกตเลย เราเอาตัวอื่นมาส่องดูก็ได้ครับ ความสามารถของบอทก็คือ combo 100% item ได้คูณ2แล้วก็ EXP อ่ะของ VIP อ่ะมันจะได้ 20% บวกขึ้นมา 20% จะไม่ทับกับตาคูณนะครับ สร้างตัวก่อน หัวตี้ก็สามารถออกได้นะครับ ออกได้หมด ส่วนวิธีการจะเข้ามา เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดมันออนไลน์อยู่เนี่ย เราจะเข้ามาได้ไหม มันก็คือเข้าได้ครับ ล็อกอิน2ครั้งก็คือมันจะเตะตัวละครออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ล็อกอินครั้งที่3ครั้งที่4เนี่ย จะเป็นการเข้าเกมนะครับ อาจจะมี delay บ้างนะครับ เพราะว่าผมตั้งไว้อยู่ จะแบบล็อกอินเลยไม่ได้นะครับ ต้องแบบมี delay สัก5วิอะไรเงี้ย แล้วก็จำนวนการล็อกอิน2ครั้งนะครับ ถ้าตัวที่มันออนไลน์อยู่ขึ้นสถานะอย่างเงี้ย เราใช้คำสั่งอย่างเงี้ย ก็ต้องล็อกอิน2ครั้งครับ ถึงจะเข้าเกมได้ 2-3 ครั้งนี่แหละ เนี่ย ยังทำงานเนาะเนี่ย ผมปิดหมดแล้วเนี่ย บอทยังทำงานนะครับ นี่คือผมปิดเกมไปแล้วนะครับหน้าจอ ปิดไปละ คือมันยังเก็บเลเวลอยู่แล้วครับ โอเคเนาะแล้วก็ มีเรื่องอะไรที่มันแบบไม่เข้าใจอย่างเงี้ยก็ทักมาถามทางเฟซเอานะครับ โอเคนะครับใครที่ยังไม่มี ID ก็ ทักมายืนยันตัวตนก่อนได้นะครับผมต้องคัดหน่อยเนาะเพราะว่ากลัวแบบคน มาปั๊ม ID กันนะครับ ต้องขอรายละเอียดนิดนึงเนาะ ครับ